สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อยสวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับเช้านี้ถือว่ามีข่าวคราวของซาดิโอมาเน่มาอัปเดตกันหน่อยนะครับเหมือนว่าตอนนี้บาเยิร์นเหลหลังแล้วนะครับอยากจะขายเขาในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ประมาณ ยี่สิบ ล้านยูโรครับเพื่อที่จะเอาเงินมาสมทบทุนซื้อแฮร์รี่เคนด้วยอันนี้เป็นรายงานข่าวจาก Sky Sport เยอรมนีครับบอกเลยว่าบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเปิดท้ายขายของอย่างต่อเนื่องปักป้ายขายซาดิโอมาเน่ครับค่าตัว ยี่สิบ ล้านยูโรออกจากทีมหลังจากมาร่วมทีมได้แค่ปีเดียวเพื่อที่จะเปิดทางให้กับแฮร์รี่เคนเป้าหมายหลักในช่วงซัมเมอร์นี้มาเน่เนี่ยย้ายจากลิเวอร์พูลมาอยู่กับบาเยิร์นในฤดูกาลที่ผ่านมาครับแต่ทุกอย่างดูจะไม่เป็นไปตามที่เขาคาดคิดนะหลังประสบปัญหาในการปรับตัวตลอดปีแรกในลีกเยอรมนีครับแม้ว่าบาเยิร์นเองจะสามารถคว้าแชมป์ลีกได้สำเร็จครับแต่มาเน่ทำได้แค่ สิบสอง ประตูจาก สามสิบแปด นัดที่ลงเล่นซ้ำร้ายไปกว่านั้นครับเขาไปมีปัญหาชกต่อยกับลีรอยซาเน่ในเกมที่แพ้กับแมนซิตี้สามประตูต่อศูนย์ในเกม ยู ซี แอล ครับรอบก่อนรองชนะเลิศนัดแรกทำให้เขาถูกปรับเงินไป ห้าแสน ยูโรนะครับจากเหตุการณ์นี้ บาเยิร์นกำลังระดมทุนและตั้งใจที่จะเซ็นสัญญากับแฮร์รี่เคนมาให้ได้ในตลาดซัมเมอร์นี้เลยตามการรายงานก็บอกเลยนะว่ามาเน่เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่จะถูกปล่อยออกจากทีมและมีค่าตัวแค่ ยี่สิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สิบเจ็ด ล้านปอนด์ถือว่ายอมขาดทุนนะครับ มาเน่ตกเป็นข่าวกับสโมสรในซาอุดิอาระเบียอย่างอานาลีครับและเป็นทีมที่โรเบโตฟิมิโน่ครับอดีตเพื่อนร่วมทีมสมัยอยู่กับลิเวอร์พูลด้วยกันน่ะย้ายไปร่วมทีมที่อานาลีด้วยนะโอ้โหต้องมาตามว่าจะเป็นยังไงสำหรับอนาคตของผู้ชายอย่างณเดชน์นะครับซาดิโอมาเน่นะครับปีกณเดชน์คนนี้ บาเยิร์นอยากจะขายเขาเพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยไปสมทบทุนซื้อแฮร์รี่เคนในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ครับโอ้ค่าตัวแค่ ยี่สิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สิบเจ็ด ล้านปอนด์ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปฮะวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม